ตัว secret หันมามองมึงเวอร์
สู้เห็นปะล่ะ
เออ
อันเนี้ยตอนหันหลังอะเสี่ยวมาก
แล้วกูหันหลังอยู่คนเดียว
กูกับมึงอะ
เขาอยู่อย่างเงี้ย
มาแล้วนู่นเจ๊อะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
เนี่ย คืออะไร
ซิมโฟนี่เอามาด้วย
มาเอาตัวไหนดีหนู
อ่าแม่ค้าขายของนะส่วนน้ำนะคะ
ตัวละบาท เหลือมาม่ามาแรกก็ได้หิว
เออ
บัตรตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
หิวหิว
เออปัดอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้โรงแรมอะไรนะ
อันนี้บาทละสองร้อยห้าสิบเพราะมาจากโรงแรม
เออ
แม่ใส่บิกินี่สิ
แฟน ไม่เอาสาหร่ายวากาเมะแพม
หรือว่าแม่ใส่นี่แค่อันเดียวก็พอแล้วเนี่ย
เนี่ย
เนี่ย
จริง อะไรนะบอมเมื่อคืนหายไปไหนมานะ
คนหายไปคุยโทรศัพท์เพราะเมาแฟนเป็นห่วง
อ๋อ
โปรโมทเลยแฟน แม่ไป ส่วนของหนูเป็น feel นี้
ให้หายถึงแล้วนะคะ กับสวนน้ำที่ชื่อว่า
รามายณะสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เออ เออ
เดินเหนื่อย
โดยมีพื้นที่กว่า
ตอบ
29,000 ไมล์
เออ ไม่ใช้กับรถ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเอาตั๋วกันก่อนนะครับนี่กี่
เออประมาณร้อยคนค่ะตอนเนี้ย ถ้าเป็นตั๋วอ๋อปิดแล้วค่ะ
เอาตัว
ยังไงนะบอม
มึงให้กูเดิน feel feel ปะทุกคนค่ะถ้าใครอยากนะสบายๆนะคะ ที่นี่ก็มีซุ้มให้เลือกนะคะรามันมีหลายราคานะคะอาทิเช่นราคาเท่าไหร่คะอาลีพูดด้วย
ใช่ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะคะ ซุ้มจะอยู่ที่ 1,499 บาทค่ะ
มึงไม่พูดจากน้อยไปมากเลย
แต่ซุ้มซุ้มเขาโอเคเนาะ
ใช่นั่งได้หลายคน
แบบ มีร่มแล้วก็แบบมีโต๊ะหูกว้างมากดูดิเรามากันยังนั่งกัน
แต่มึงนั่งคนเดียวเต็มนะ
แล้วก็แล้วก็คนก็จะเดินไปเดินมาเราก็สามารถนั่งมองได้อย่างสบายใจ
จริง เออ
เพราะเมื่อกี้ตัว secret หันมามองมึงเวอร์
สู้เห็นปะล่ะเขาอยาก
เออมีมีจองตัว secret กันแล้วเหรอ
มีแล้ว
ว้าว amazing
แต่ secret ยังไม่มา หลัวยังไม่มานี่
เฮ้
<laughs> หลัวไม่อยู่พูดได้
มาแล้วมาแล้ว
อ่
ตัว secret
ตัว secret มาแล
า อ่า
้ ว
ปรบมือค่ะปรบมือ
เออเริ่มแล้ว
ไปไปเจ็บแขนเราจะเล่นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ได้ตรงนั้นอยู่แล้วเอ้ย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 
มึงกูอยากเล่นอันเนี้ย มึงกูอยากเล่นอันเนี้ย
เออเดี๋ยวเริ่มเริ่ม
เหมือนแก๊งโฟคิงเวอร์อะเรามานี้ก่อนนี่ feel feel
อันแรกอันนี้เลยเหรอ
อันนี้ก่อน feel feel
นี่หรือว่าสไลด์ไป
เปิด
จะเสี่ยวปะ
พอไหมว้า หนุ่มไหมจ๊ะ หนุ่มไหมจ๊ะ
สูงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปอันนู้นปะ
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้ามเกินมีเครื่องชั่งกิโลไม่รู้เกินร้อยห้าสิบมั้งเอาไม่ถึงอยู่แล้ว
อ่าเสี่ยวไหม
เดี๋ยวไหม
ได้อยู่
อีบอมยังไง
กูเริ่มกลัวละ
<laughs>
กูเริ่มแบบ
อ๋อ
มึงขยับ
สู้ๆนะจ๊ะ
ขึ้นมา
หมดแล้วหมดลา
หมุนด้วยเหรอพี่
บ๊ายบาย
ป๊าป๊าหมุนด้วยเหรอฮะป๊าป๊า
น่ากลัวไม่น่ากลัวเราฟังเสียงมันกรีด
ป๊าลงไปด้วย
เอาไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่น
ถอดหมวกแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยากหันหลังอ่ะ
โอ้พลังเสี่ยวมาก
ไม่หันอ่ะ
อุ้ย อะไรอะไร
อันเนี้ยตอนหันหลังอะเสี่ยวมาก
แล้วกูหันหลังอยู่คนเดียว
กูกับมึงอะ
อยู่อย่างเงี้ยอีปีมองไงมองไงแล้วตอนลงมาคือเสี่ยวสุด
เสี่ยวมาก
มาแล้ว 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 เอางี้นะ อะไร เล็บตีนเจ้อะ
โอ้โหโอ้โห
ๆ อีกอันอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง
สีเขียว สีเขียวเรืองรอง
ไม่สีม่วงดานี้สีเขียวอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ย อีนั่นอะไรอ่ะ
คุณผู้ชมคะฝนตกค่ะ
จริง
ตกหนักมากด้วยดูดิเม็ดฝนอะ
แล้วดีนะวันนี้เรามาเลือกมาสวนน้ำเพราะสวนน้ำฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเราไปสวนสนุกอะฝนตกคือเราอ่อมอดเล่นทุกอย่าง
กว้างมากเลย ตกหนักเลยทีเนี้ยตกหนักเลย
จริง
ตกลงมามีข้างล่าง เห็นยังยีรีบเลือดออก
แล้วไง หัวแตกอะ
หัวแตกข้างล่างด้วยเต็มเลย
สีบนหัว โอ้โห สีปอบ
ไปแล้วสับอูเอา
เอาแล้วเห็นไหมล่ะ
ดีละ
มาบัวเปี้ยนเต้
ไปแล้ว หน้าแบบสิ้นหวังไหมไปแล้วไปโอเค ติด
ไม่อยากกรีดเลย
ปิดอะ
ไม่ไม่พี่เขา
ไม่เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนมุมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนมุม
พี่เขาวางอยู่แป๊บนึง
เขาเปลี่ยนไปแล้ว เออ
ว้าย
เอาไม่ใช่มาแล้ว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 
ไปตาเราแล้ว
นี้เครื่องเล่นยาวที่สุดในโลก
เราจะไปเล่นกัน แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้เล่นอันนั้นไปอะเคล็ดหมดละตรงเนี้ยเสี่ยวมาก
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้เขาช่วยดีกว่าปะ
เริ่ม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  เหมือนอยู่ในป่าแล้วเนี้ย
ใครนั่งหน้าคะ
ไปเร็วๆเลือดไหลหมดตัวแล้วมั้งน่ะ
นั่งยังไงอะ
พี่สอดขาไว้ใต้แขน
สอดขาไว้ใต้แขน เรียบร้อย
โอ้ my god
อีลีฟมึงตามพ่อมึงไปเลยนะ
ถึงตาเราละ
อุ้ยฟิล์มอุ้ยมึง
มึงกูไม่อยากกรีดแล้วว่าเจ็บคอ
ดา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  เมื่อกี้อะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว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 ว้าวว้าวว้าวเออตาย ตายดีกว่า เออ เออ
อุ้ยอะไรพี่มิว
กูว่าแล้ว ตอนนี้เราก็มากินข้าวนะครับ อยู่กันที่ศูนย์อาหาร นี่อาหารเต็มเลย
เติมแรงเติมพลัง เติมพลังแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อ น่ากินมาก
ร้อนๆเลยร้อนๆร้อนๆเลยโอ้โห
อ๋อไปถ่าย ทำไงอะสแกนตรงนี้เหรอ
ว้าย กูเสี่ยวแทนเลยขนาดกูไม่ได้เล่นอะ
มึงทำขายมันน้อง
สู้ๆนะ
พี่มันจะเจ็บไหมอะ
เอ้ยไวมาก ลาก่อน ไปแล้ว บอม
One.
โอ้พี่บอมไปไกลมาก โอ้พี่บิ๊กสู้ๆนะ
พี่มันสแกนยังไง ได้แล้วเหรอ
พี่เบกไป
ปวดตูดปวดอะไรไปหมดเลยอีหลอก
ลูกสาวหรือลูกสาวถือกล้องหน้านะ ตอนเราลงอ่ะ เราต้องมีซีนหนีไปลงบ้างสู้ๆนะคะ กระเทยมาก
กูยิ้มให้จริง พี่เขาบอกไม่เจ็บเท่าไหร่
เอออะไรไม่เสียวเลยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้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 ยตรงเนี้ยเข้าไปทำไมอ่ะ เข้าไปทำไมอ่ะเว้งเว้งเว้งเร็วไปหนูทีบจาก เว้ง
ยังไงเล่า
สนุกมากแม่ แม่ดูดิ แต่ละคนนะอุ้ย
สภาพ
อาหายไปถามสนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมสนุกปะ
สนุกไหม
สนุกมาก เดี๋ยวมาอีก
ว้าย โอเค ฝากหน่อย ฝากสวนน้ำหน่อย ยังไง
ฝากด้วยนะครับสวนน้ำรามยาน้ำพัทยาถ้าใครนะครับผมว่างหรือมีเวลาบอกเลยว่ามาสนุกมาก
โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะ เรายังไม่กลับนะ เรายังอยู่ต่อที่พัทยาถูกมาแล้วต้องมาให้คุ้ม
ยังอยู่ต่ออีกเหรอ อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้กิจกรรมเวอร์ไหม
สุดๆ
โอเค
ยิ่งกว่าวันนี้อีก
โอเค อ่ะ ปิดคลิปทุกคน บ๊ายบา
เจอกันนะคะพรุ่งนี้พร้อมเสิร์ฟ
ย อ่า